สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เป็นวันที่ 19 ของเดือนกันยายน 2566 นะคะ วันนี้ได้มากินข้าวกลางนานะคะ เนี่ยค่ะ นี่ แล้วก็มีสวนดอกไม้ธรรมชาติเลยนะคะ เจ้าของเขาไม่ตั้งใจจะปลูกมันขึ้นเอง แต่มันก็ต้องเอามาวางให้เป็นที่เป็นทาง ปลูกค่ะ เขาเรียกต้นอะไรเนาะ ต้นอะไรเนาะ ดอกไม้อันนี้นะ เขาบอกมันต้มกินได้นะ เราก็ไม่รู้หรอกมันต้มแก้อะไร เขาก็พูดบอกนะว่าต้มกินได้นะ โอ้โห ดอกไม้ เป็นสวนดอกไม้ เป็นดงดอกไม้นะคะ ในนี้ค่ะเขาเรียกว่าร้านอาหารกลางนานะคะ เห็นไหม เห็นนาไหม นี่เห็นไหม สวยไหมฮะ นี่ค่ะ กลางนา สวยจริงๆค่ะ นาเขา นาข้าวปีนี้สวยมากนะคะ โอ้โห ต้นอ่อนๆ สวยมากเลย ข้าวนี่ประมาณเดือนกว่าถึง2 เดือนนะเนี่ย ข้าวหวาน หน้าหวานนะคะ มีอยู่ก็ไม่กี่ไร่ค่ะ ที่นี่ประมาณ 4-5 ไร่นะคะ นู่นน่ะลึกเข้าไปตรงนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น นี่ค่ะ โอ้โห ดูสิ ดอกไม้ก็สวยมากนะคะ แน่ยังมี ไม่เอา เอาแต่กะเพรา จ้ะ เนี่ยค่ะ สวยมากค่ะ นะคะ นี่ค่ะ อ่ะ ขอยืนอยู่ที่ดงดอกไม้หน่อยนะคะ จ้ะ นี่ค่ะ อ้าว นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ดงดอกไม้นะคะ เนี่ยดูสิ สวยมากเลยดอกไม้ค่ะ แต่คนไม่สวยนะ นี่ค่ะ ทองอุไร สวยมากค่ะ ดกมาก มีอยู่ต้นหนึ่ง ดกจริงๆนะคะ ดอกอะไรเนาะเนี่ย ใครรู้บอกบ้างนะคะ เนี่ยฮะ จริงๆแล้วมันขึ้นตามธรรมชาตินะ ริมรั้วบ้านเขาเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยนะ เมื่อประมาณ 6-7 ปีเนี่ย มันจะขึ้นริมค่ะ ริมนี่ค่ะ ริมทางอย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเขาก็เอามาปลูกเพื่อที่ให้มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะ มันก็เลยสวยใช่ไหม มีสีขาวกับสีม่วง สีขาวก็สวยนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่ค่ะ สีขาวก็สวย สีม่วงก็สวยค่ะนะคะ เนี่ยค่ะ สวยจริงๆ ทองอุไรก็ดกดกนะคะ มีต้นอ้อยค่ะ แล้วก็มีต้นมะพร้าวนะคะ มีต้นมะม่วง มีขนุนนะคะ เนี่ยรอบๆไป อันนี้ก็มีไร่มันนะคะ เห็นไหม เวิ้งว้างเลย ไร่มันกว้างมากค่ะ ไร่มันประมาณ 20 กว่าไร่นะคะ เนี่ยค่ะ ของเจ้าของเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ สวยมากนะคะ นี่ค่ะ ที่หนองบัวนะคะ อำเภอเมืองนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ เนี่ยค่ะ สวยค่ะ ท้องนงท้องนาเขา อู้สวยมาก ถนนหนทางเขานะ สว่าง เมื่อก่อนเมื่อ10กว่าปีก่อน พี่ไม่กล้ามาทางนี้หรอกเพราะมันเป็นป่านะคะ มันเป็นป่าแล้วตรงนั้นนะมันจะมีต้นโพใหญ่มากเลยเนี่ยตรงเนี้ยที่ชี้เนี่ย เขาก็มาตัดเทศบาลเขามาตัดออกนะคะ ตรงนู้นก็กลายเป็นหมู่บ้านเยอะแยะเลยข้างหน้านู้นนะคะ จะเป็นถนนใหญ่ ถนน เมืองกาญไปลาดหญ้านะคะ ต้นประดู่ ใหญ่มากนะคะนี่ค่ะ ร้านค้านี่ค่ะเขาอยู่กลางนานะคะ ร้านอาหาร แล้วก็ขายของชำด้วยอยู่ตรงนู้นนะคะ เขาอยู่สองตายาย เนี่ยค่ะที่ทางเขามากมายทำไม่หวาดไม่ไหว แต่โอ้โหภรรยาเขานะ ขยันมากนะเช้าขึ้นมาจะเก็บจะกวาดนู่นนี่นั่นนะคะเนี่ยคนขยันคนสะอาด อ่ะเจ้าทึม นี่เขาชื่ออะไรเนี่ยตัวนี้เขามาใหม่ใช่ไหม กระทึมตายไปแล้วเนี่ย ลูกไหน คนสวยโอ้โหแน่แน่แน่คนสวยโอ้ยมองชื่นชมท้องนาเหรอลูกเหรอ มองชื่นชมเนาะโอ้ยคนสวย นี่เห็นไหมเจ้าหมาน้อยเข้ามาเอง แมวมาหาหมามาสู่ อันนี้ต้นรู้สึกว่าจะเป็นพรรษานะต้นพรรษา เนี่ยกำลังมีดอก โอ้ยปุ้ยปลูกดอกไม้สวยมากเลย นะ นี่ค่ะยังไม่พอค่ะเนี่ยค่ะ มีที่ไหนนะคะทำบันไดขึ้นต้นจามจุรี <laughs> เนี่ยนะคะเห็นไหมเจ้าของเขามีไอเดียตกแต่งนะคะเนี่ยค่ะเป็นบันไดขึ้นนะคะต้นจามจุรีนะคะ เนี่ยนี่ต้นจามจุรีนะคะเนี่ยต้นจามจุรีเนี่ยไม่ต่ำกว่า50 ปีนะเนี่ย ใหญ่โต เนี่ยค่ะเจ้าของเขามีไอเดียอุ้ยต้นพรรษาสวยมากเลยกำลังมีดอกนะเยอะแยะเลย เดี๋ยวออกพรรษาก็บานทะโลโทแล้วเนี่ยฮะต้นมะเขือโอ้โหตอแหลมากเลยมะเขือยังอุตส่าห์มีลูกนะคะเนี่ยเห็นไหม น่ารักจริงๆเลยนะพูดไอเดียมาก <laughs> แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ